สวัสดีค่ะ เอ็น เอส ซี คลินิกนะคะ วันนี้ขอประเดิมไลฟ์สดแก้เคส open นะคะ ปรับโครงสร้างปลายไร้ซิลิโคนนะคะ เคสของเราวันนี้รีวิวเป็นน้องไม้นะคะ ก่อนแก้ฐานจมูกกว้าง ปลายดูเป็นชมพู่ หน้าตรงไม่มีมิติเลยนะคะ
ในการแก้ไขเคสนี้นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราต้องเพิ่มความสูงบริเวณหัวตาขึ้นนะคะแล้วก็ปรับสันให้ slope ลงนะคะแล้วก็มาเน้นให้ปลายเนี่ยดูเชิดแล้วก็พุ่งขึ้นในบริเวณนี้ ในส่วนของภาพ สี่สิบห้า องศานะคะ เราจะเห็นว่าบริเวณหัวตาเนี่ยสูงขึ้นเห็นไหมคะ ดูสันชัดขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มการดีดปลายให้ดูพุ่งขึ้น ถ้าเรามาเทียบกับภาพ หน้าตรงก่อนค่ะ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าหน้าตรงของคนไข้อะค่ะ แกนค่อนข้างใหญ่ แม้ว่าจะใส่เสริมซิลิโคนมาแล้วนะคะ เราเลือกการเสริมจมูกเนี่ยด้วยบริเวณสันเนี่ยค่ะ เราใส่เป็นวัสดุกอเทคนะคะ เนื่องจากว่าคนไข้เคยใส่ซิลิโคนหลายครั้ง แล้วก็ซิลิโคนเนี่ยมันมีความกระเดิด ก็ในส่วนของบริเวณปลายจมูกนะคะ เราก็ยืดผนังกั้นจมูกปลายไร้ซิลิโคนใช้ผนังกั้นจมูกของคนไข้เอง แล้วก็กระดูกหลังหูมาเติมบริเวณปลายจมูกค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมีความสนใจเออดูแล้วรู้สึกว่า อยากทำจังเลยอะค่ะ ทัก inbox เข้ามาได้เลยที่ เอ็น เอส ซี คลินิกนะคะ พนักงานคอยตอบมีโปรดีๆรองรับอยู่นะจ๊ะช่วงนี้ตาม เอ็น เอส ซี นะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ